ลดหรือยกเว้นภาษีนำเข้า Car seat ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งได้เห็นชอบยกเว้นอากรสำหรับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก หรือที่เราเรียกกันว่า Car seat นะครับ โดยเฉพาะที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กที่ทำการนำเข้าเข้ามานะครับ ซึ่งร่างประกาศของกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้ประกาศให้ลดอัตราอากรและยกเว้นศุลกากรนะครับ โดยให้มีผลตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน และยังเป็นการสนับสนุนด้านความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของประชาชนอีกด้วยครับ รวมถึงนะครับยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก และเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายพรบจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม ซึ่งได้มีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ